สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่ะขออนุญาตถอดแมส เจอครูเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยอ่ะเตรียมหนังสือมาเลยแล้วก็ดินสอด้วยนะคะ อ่ะเราก็จะมาอ่านคำที่เหลือ นะคะในกรอบสีเขียวนะคะที่เหลือ อ่านตามเลยนะคะ หลุม หอลออุมอหลุม หลุม หอลออุมอหลุม หมุน หอมออุนอหมุน หมุน หอมออุนอหมุน คลุก คอลออุกอคลุก คลุก คอลออุกอคลุก กลุ่ม กอลออุมอกลุ่มไม่เอกกลุ่ม กลุ่ม กอลออุมอกลุ่มไม่เอกกลุ่ม อ่ะเมื่อ สะกดแล้วมารวมคำถึงจะมา เขียนวรรณยุกต์นะคะ คลุย ขอลออุยอคลุยไม่เอกคลุย คลุย ขอลออุยอคลุยไม่เอกคลุย คลุยนี่อันนี้เป็นเครื่องดนตรีของไทยหรือสากล อของไทยนะคะก็ทำด้วยไม้ไผ่สากลเขาก็มีทำด้วยโลหะนะคะอ่าเป่าจับเป่าเฉียงเฉียงอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะข้างนี้แล้วแต่ความถนัด อ่ะอันนี้เป็นสองพยางค์นะคะแล้วก็สี่พยางค์สามพยางค์ อ่าอ่านไปเลยนะคะพายุ พายุ ก็คือการลมพัดแรงๆจนกระทั่งต้นไม้โค่นบ้านพังนะคะเขาเรียกพายุ จุลา จุลา อ่าอันนี้เป็นชื่อว่าว ที่เป็นรูปดาวห้าแฉกนะคะ ปลาดุก ปลาดุก อันนี้เป็นชื่อปลานะปลาน้ำจืด สุขดี สุขดีสออุขอสะกดด้วยขอไข่คือความสุขนะคะ ถ้าสออุกอสุขอันนั้นคืออาหารสุข ขนมสุขนะคะกอไก่กับขอไข่สะกด มีความหมายต่างกันนะคะ สุมทุมพุ่มไม้ สุม ทุม พุ่ม ไม้ คือเป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยๆนะคะอ่าแล้วก็ด้านหลังนี่อาจจะเป็นต้นไม้สูงแล้วก็มีใบเยอะๆบังแสงแดดรำไรนะคะก็เรียกสุมทุมพุ่มไม้ หยุดจุดพลุ หยุดจุดพลุ เห็นไหมทั้งสามคำเลยจะมีสระอุ หมดเลยนะคะแต่อันนี้มีตัวสะกดนี่มีตัวสะกดอันนี้ไม่มีตัวสะกดอันนี้เป็นพยัญชนะต้นสองตัวสระอุจะเขียน ตรงพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ กวาดฝุ่นฟุ้ง กวาดฝุ่นฟุ้ง คือกวาดแล้วก็มันมีฝุ่นนะคะ ลอยขึ้นมาเขาเรียกฟุ้งนะคะเป็นไงยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เรื่องสระอุเนี่ยยังมีอีกเยอะนะคะ เด็กๆลองเขียนลองอ่านดูนะคะเขียนให้ถูก ที่ด้วยสระอุ นะคะ บางคนเนี่ยไปเขียนสระอุอยู่ตรงข้างหน้าไม่ใช่ต้องเขียนอยู่ตรงหางนะคะข้างหลังของพยัญชนะ ของตัวอักษรอ่านักเรียนเปิดไปหน้า ห้าสิบหก หน้าห้าสิบหกเนี่ยข้อหกเขาให้นักเรียนเนี่ยคัดคำตามเส้นประนะคะเขามีคำมาให้แล้วก็มี เส้นจุดไข่ปลาเขาเรียกเส้นประนะคะเนี่ย สี่คำคัดให้สวยๆนะคะให้ตรงจุดด้วยอ่าต่อไปข้อเจ็ดเขาบอกให้นักเรียนเขียนชื่อของใช้ในบ้าน ที่เป็นคำสระอุมาสองคำ เออ ของใช้ในบ้าน สระอุ อ่าเช่นอะไรบ้างล่ะ เออลองช่วยกันคิดที่ของใช้ในบ้าน เออลองปรึกษาคุณแม่ดูคุณแม่เนี่ย จะรู้จักดีของใช้ในบ้านเนี่ย เออเขาชื่อว่าอะไรสิ่งนี้ชื่อว่าอะไรบางทีเด็กๆเนี่ย เห็นแต่ บอกชื่อไม่ถูก เขียนไม่ถูกเพราะนั้นลองถามคุณแม่ดูนะคะของใช้ในบ้านของแต่ละบ้านบางที มีไม่เหมือนกัน นะคะอ่า อ่าครูยกตัวอย่างเช่น จุกขวดน้ำเนี่ย อ่าจุกขวดน้ำถ้ามันเป็นคำพยางค์เดียว เรา ได้ได้ได้ความหมายมาของคำไม่ได้นะคะเขาบอกจุกเนี่ย มีนึกอาจจะผมจุกภายในบ้านมีเด็กผมจุกก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า เพราะนั้นเขาให้มาช่วงยาวอ่า ให้นักเรียนเขียน ให้บอกมีความหมายด้วยเช่นเนี่ย จุกขวดน้ำเนี่ยนะคะอ่าครูยกตัวอย่างให้ อ่าอีกคำคิดเอง ข้อเจ็ดเขาบอกให้นักเรียนสรุปนะคะสรุปความรู้เรื่องสระอุ อ่ะ มาดูข้างล่างเลยตารางข้างล่างเขาบอกสระอุเป็นสระเสียง สั้นนะคะสระอุสระอูอูนี่เสียงยาวนะคะ อ่ะเขียนไว้ ที่ตรงไหนจุดจุดพยัญชนะต้น เขียนไว้ข้างล่างนะคะขออางอขางไม่โทข้างรออางอลางไม่เอกล่างข้างล่าง เป็นไงคะการบ้านยากไหม ตอนแรกให้คัดตอนที่สองนี่ให้คิด นะคะคิดชื่อคำว่าสระอุ อ่ะตอน ตอนที่สามนี่ก็สรุปนะคะ ยากไหมคะไม่ยากสระอุ นะคะนักเรียนพยายาม เขียนแล้วก็อ่านออกเสียงอ่าน ดีกว่าไปวิ่งเล่นดีกว่าไปดูการ์ตูนไปเล่นเกมอะไรนี่นะคะอ่าบางทีเล่นนานๆตานี่ พร่ามัวใช่ไหมคะเรามาอ่านหนังสือดีกว่านะคะอ่าทำการบ้านส่งคุณครูเดี๋ยวคุณครูให้ส่งหน้าไหนหน้าไหนจะได้รีบส่งเลยจะได้ได้คะแนนเลยนะคะ อ่า เพราะนั้นคุณครูขอจบ ภาษาไทยชั่วโมงนี้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ